เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda ครับ สีสันสวยงามเงาวิ้งกันเลยทีเดียวครับ คันนี้ Honda City ปี 97 นะครับ รถบ้านพร้อมใช้งานได้เลย ไม่ใช่รถประมูลครับ เครื่องหัวฉีดนะครับ Hyper 1.6 1,500 cc ครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆ เครื่องดีนะครับ ไม่ติดแก๊ส วิ่งทางไกลกันได้สบาย เกียร์ออโต้เข้านิ่มนวลเข้าครบ โดยรวมมันก็ใช้งานกันได้เลยนะครับ สีสันก็สวย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีมาท่านผู้ชมได้เลือกกันประจำทุกวันครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับขอฝากกดถูกใจเอาไว้ด้วย เครื่องดีเกียร์ดีนะครับคันนี้ดิสเบรกทั้ง4ล้อเลย ช่วงล่างก็ยังดี แอร์เย็นฉ่ำ เพลงมีฟัง แม็กขอบ 15ครับยางดอกเหลือๆ ภายในยังสวยครับนั่งสบาย เบาะผ้านะครับ สวยใหม่สียังสวยลายยังมีอยู่เลยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ คันนี้อยู่แถว นิคมนวนครนะครับ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันก่อนนะครับ ห้องโดยสารก็สวยสะอาดตามรูปนี้เลยครับ เบาะสวยเหมือนใหม่ ขี่ใช้งานกันคุ้มๆ ราคาเปิดมาที่ 49,000 บาทนะครับ Honda City ปี 97 ห้องเครื่องสะอาดตามนี้เลยครับ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ ตัวนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ ไปดูไปทดลองขับกันก่อนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ